กลับมาคุยกันต่อนะคะกับประเด็นปัญหาเพราะสามีไม่สนใจเมื่อลูกโตเป็นสาวนั่นเอง
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงคิวลูกกันบ้างเมื่อกี้คุยคุณนงนุชไปถึงเรื่องของสามีแล้วเรามาให้คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับเป็นที่ปรึกษาที่ดีของลูกกันดีกว่าเราเริ่มจากข้อแรก
อืม ค่ะ
ข้อแรกนั่นก็คือดูแลเอาใจใส่ไม่ใช่จับตามองไหมอันนี้พี่ก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะ
เหรอคะ
พี่เนี่ยจับตามองมากเกินเหตุ ไม่ปล่อยให้ไปไหนเอง
อืม
ก็อย่างที่เราคุยกันตอนแรกเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการโลกมันเทคโนโลยีมันก้าวหน้าเห็นไหมไปไหนเองแล้วคนมันน่ากลัวน่ากลัวก็ไม่เคยปล่อยให้ลูกไปเองแต่ที่ถูกแล้วเขาบอกว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยอยู่ใกล้ลูกมากเกินไปไม่ใช่ว่าดีเสมอไปนะงั้นอันนี้แสดงว่าไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แล้วนะคะเพราะในบางครั้งการที่พ่อแม่รักลูกมากทำอะไรไม่ให้คลาดสายตามันก็เปรียบเสมือนว่าหากเราเนี่ยกอดลูกแน่นเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกก็อาจจะอึดอัดได้ลูกก็จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาตัดสินใจอะไรเขาก็จะรู้สึกไม่มั่นใจ
พี่ตั๊กสังเกตตัวเองตอนเด็กๆไหมว่าคุณแม่ดูแลไม่คลาดสายตาเลยไหมคะ
ไม่
ไม่เป็น
เป็นเพราะแม่ทำงานแม่ก็ปล่อยเรา
นี่ไงทำให้พี่มีความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองใช่เพราะว่าหนูมองว่าอย่างของแม่หนูก็เหมือนกันก็ปล่อยลูกออกไปตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ สมัยเราเนี่ยปล่อยนะ ไม่แต่ว่าลูกอยู่โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยมันมีความมั่นใจเป็นระดับหนึ่งแล้วไง
อืม
พี่ก็เลยต้องดึงมาหน่อย
มีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่าเขาไม่ได้มีทักษะในการใช้ชีวิต
แต่ให้เขาคิดนะพี่ให้เขาคิดนะแต่ไม่ให้ไปไหนเองเท่านั้นแหละ
ใช่ใช่ ขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์เป็นไหมคะนั่นไงลูกหนูหนูจะจับลากไปขึ้นตั้งแต่เด็กๆเลยนะแล้วสอน
ไม่เป็น ไอ้น้ำตาลขึ้นไม่เป็น
สอนสอนสอนแล้วก็โยนไปแล้ววันหนึ่งอาจจะไปสยามไปแล้วก็เธอก็ไปของเธอเองแต่หนูลูกผู้ชายไง
เหรอ โอ้ไม่ได้อ่ะ
แต่ต้องฝึก เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีเราขึ้นมาแล้วเขาจะต้องไปผจญโลกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากกับเขา ก็ต้องค่อยๆฝึกแต่เราก็ประคับประคองไปด้วยไปกับเขาเป็นโค้ช
อ๋อ
อืม
อันนี้ดีเพราะนั้นอย่ากอดลูกให้แน่นเกินไปต้องปล่อยเขาบ้างแต่ต้องมีโค้ช
ใช่ใช่เราไปเป็นโค้ช
ใช่ไหมไม่ใช่ลองไปสินั่งแท็กซี่ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้โอ้ตายพอดี
โอ้ยน่ากลัว น่ากลัวอย่างนั้นไม่ได้
อันนี้น่ากลัวนะต้องประคับประคองพี่เคยหนหนึ่งไปเรียนพิเศษตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าลูกคุณแม่ไม่สามารถจะเข้าไปรับถึงได้หนูต้องขึ้นรถไฟฟ้าจากฝั่งนี้มา 3-4 สถานีแล้วก็มารับตรงนี้มาได้แต่ไม่ปล่อยให้มาเองเขาก็มาไม่ถูกก็เลยบอกให้เพื่อนเขาสนิทที่เป็นแต๋ว
ค่ะ
<laughs> ไอ้เจ้านี้ก็เป็นแต๋วชื่อซันเขาชื่อซันบอก อย่าปล่อยให้น้ำตาคลาดสายตานั้นเราก็สงสัยห่วงลูกไง ซันต้องมาส่งเราก็โทรหาเจ้าซันตลอดซันอยู่ตรงไหนซันโอ๊ยผมจัดการแล้วครับพามาส่งตรงนี้คือนั่นแหละเป็นการฝึกเขาแต่มีโค้ชเพื่อนเขาตัวนี้เป็นโค้ชเห็นไหมอันนั้นได้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่บ่อยลูกก็เริ่ม
อ๋อโอเคโอเค เออ อืม
ขยับเข้ามาได้
ใช่อะอย่างนี้ยังยอมเปิดให้บางคนเขาไม่กล้าไปโค้ชกลัวเดี๋ยวลูกรู้มากแล้วออกไปเที่ยวบางคนก็มีใช่บ้านพี่ไปมันจะต้องมีรถไป
นะฮะ อ๋อไอ้นี่ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ใช่นะคะนั่นคือข้อหนึ่ง
ใช่ไหมคะ ใช่ข้อต่อมาก็คือคุณนงนุชต้องเข้าใจลูกนะคะเข้าใจอารมณ์ของลูกตรงนี้ต้องสำคัญเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงอย่างที่บอกหัวเรียวหัวต่อ
หัวเรียวหัวต่อ
วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยเลือดร้อนเป็นวัยไม่ว่าจะคิดจะตัดสินใจอะไรเนี่ยบางทีมันมีเรื่องของอารมณ์มากกว่าเหตุผล
ใช่
เด็กๆวัยรุ่นในเรื่องนี้ซึ่งสำคัญเลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยเวลาอยู่กับลูกเนี่ยต้องเข้าใจเขาใจเย็นๆชี้แนะนะแล้วพ่อแม่ถ้ามีความมั่นคงทางอารมณ์แล้วลูกจะศรัทธาเราแล้วโตขึ้นเนี่ยนะคะเวลาที่เขาจะตัดสินใจอะไรเรื่องต่างๆด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็จะมีความมั่นใจเพราะว่าลูกเนี่ยเขาจะเกิดความรู้สึกอยากจะเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่พี่รู้ไหม
อืม อืม เมื่อไหร่
เมื่อตอนที่เขามีความรักกับเพศตรงกันข้าม
อ๋อ
รู้สึกว่าฉันโตเป็นสาวฉันอยากจะไปรักกับผู้ชายมาก
เออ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 อันนั้นอันนี้คงยังเพราะงั้นเนี่ย ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็อยากให้พ่อเนี่ยมีส่วนด้วย
ดีเนาะ
นะฮะบางทีลูกอาจจะชอบทำอะไรเขาบอกว่าเวลาเขาอยู่กับพี่มันมีแต่เรื่องข่าวเขาไม่รีแลกซ์
โอ้
แต่อยู่กับคุณพ่อได้ฟังเพลงขำๆแต่อยู่คุณแม่ได้ฟังแต่ข่าวเพราะเราชอบฟังข่าวไงไม่ว่าเราต้องทำรายการทีวีเราก็ต้องฟังข่าวฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะงั้นลูกก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยู่กับพ่อจะสบายกว่าเพราะงั้นถ้ามีคนที่เขารู้สึกว่าไว้ใจได้ที่พอจะเล่าเรื่อง
อืม ใช่ ผ่อน
แฟนเรื่องหนุ่มที่มาจีบได้จะเป็นพ่อหรือแม่ก็ต้องให้เขาเล่าให้ได้
ใช่
สมมุติเกิดว่าลูกจะต้องมีแฟนมาจีบ อาจจะต้องถึงขนาดให้เล่าเล่าอะไรกันเรียบร้อยมีเขาเรียกว่าเปิดตัวครั้งแรกอย่าไปทำตื่นเต้นทำให้มันชิวๆธรรมดา
ไม่ต้องจัด grand opening
ไม่ต้องไป grand opening ขนาดนั้นเหมือนเวลาเราถามอ่ะอย่างเวลาพี่ถาม พี่คนนั้นอ่ะ คือเพลินๆนั่งรถไปที่มาจีบเรานะเขาตอนนี้เขาไปเรียนที่ไหนอ่ะเขาไปเมืองนอกก็ยังเขากลับมายังอะไรเงี้ยเราก็จะถามอยู่อย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นให้เห็นว่าการเปิดตัวครั้งแรกที่จะแนะนำแฟนของลูกเนี่ย พามาแนะนำที่บ้าน ชิลๆให้เป็นบรรยากาศสบายๆไม่ต้องเอิกกระเลิกไม่ต้องผิดปกติจากทุกวันเพราะว่าการที่ทำอะไรเกินความจำเป็นมากมายนั้นจะทำให้แฟนของลูกอึดอัดอันนี้เท่ากับมีการยอมรับแล้วนิดๆนะ
เกร็งเลย โอ้โอ้
ยอมรับแล้วนิดๆนะ
เดินก้าวโอ้โหติดลูกโป่งมียิงปุ้งปัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาอะไรเนี่ยอะไรโอ้โหบนโต๊ะมีไก่อบอ่ะสวัสดีจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ตกใจเหมือนกันโอ้โหอะไรเนี่ย
เขาจะอึดอัดเขาจะอึดอัดเพราะงั้นทำชิวๆสบายๆไป
เด็กผู้ชาย นี่ฉันมาสู่ขอหรือไงวะ
บางทีอาจจะไม่ได้อะไรมากมายใช่ไหมฮะ
งง ใช่นะอันนี้สำคัญต่อมาก็คือเขาบอกว่าต้องระวังเรื่องความคิดเห็นค่ะคือระวังยังไงคือเวลาส่วนใหญ่เนี่ยพอเราเปิดตัวแฟนเสร็จปุ๊บ อ่ะทำไมแฟนเธอมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปติเตียนแฟนเขาไง
ไป
เราต้องอย่า
เนียนๆ
ไปพุ่งโจมตีเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงคนนั้นก่อนเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะต้องแบบว่าแทนที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์แฟนเขาให้ทำให้เขาอึดอัดใจไม่มีแบบรู้สึกว่าอุ๊ยตัวลูกเราเองเนี่ยจะอึดอัดว่าแม่ไม่ชอบแฟนหรือเปล่าอึดอัดว่าเอ๊ะยังไงดีเราควรจะต้องทำยังไงเขาบอกว่าเปลี่ยนจากแฟนลูกเนี่ยมาเป็นวิพากษ์วิจารณ์หรือคุยอาจจะไม่ต้องวิจารณ์ลูกแต่ พูดกับลูกดีกว่ามันจะไม่ไปทำร้ายความรู้สึกลูกในเรื่องแฟนของเขาแต่มันก็จะกลายเป็นแบบว่าเหมือนกับเราไม่ได้ไปจับผิดเขาไงฮะ
อืม อืม
พอมาคุยถึงตัวเขาก่อนว่าเออลูกแล้วลูกเวลาลูกทรีตเขาลูกไอ้นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงอย่างยกตัวอย่างอย่างแฟนลูกอ่ะเขาจะเป็นเด็กผู้หญิงสมัยใหม่
อ่า
กินข้าวเสร็จปุ๊บเขาก็จะวางไว้ที่โต๊ะ
อันนี้มาทานที่บ้านท็อป
มาทานข้าวก็วางไม่ยกกลับไปเก็บไปล้าง
แล้วท็อปมองไหม
มองหนูก็มองดูอยู่ตลอดแต่หนูจะ
มองแล้วรู้สึกยังไง
เราไม่ชอบหรอกเพราะว่าเราจะชอบผู้หญิงที่เป็น
มาช่วยใช่ไหม
ผู้หญิง อะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่มีตรงนี้เราก็ยังบอกว่ามันไม่ได้ตัดสินว่าเขาเป็นเด็กไม่ดี
อ่า
เราก็จะบอกลูกบอกว่าเออนี่นะไอ้อย่างเงี้ยถ้าเวลานั่นน่ะลูกต้องเล่าให้เขาฟังนะเวลากินข้าวเสร็จเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะช่วยกันยกไปเก็บ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยลูกก็ทำแบบเนี้ยทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างแฟนลูกก็จะได้รู้ว่าเราทำแบบไหน
อ่า
แต่เราจะไม่ไปบอกว่าทำไมเขาไม่ยกของไปเก็บอะทำไมเขาไม่เหมือนพวกเรา
อ่า อ่า
ซึ่งมันจะทำให้ลูกรู้สึกว่าเอ้ย
แม่ไม่ชอบ
อึดอัดเออเนี่ยครั้งหน้านะลูกนะถ้ามาเนี่ยลูกก็บอกเขาแบบนี้นะ
อืมลูกก็ไปช่วยทำให้ดูแล้ว
แล้วลูกก็ทำให้เขาดู จะใช้วิธีอย่างนี้เขาก็จะไม่รู้สึกอึดอัดและไม่ถูกรู้สึกว่าโดนจับผิดในความสัมพันธ์ทีเนี้ยไม่ว่ามีอะไรก็มาขายให้หนูฟังใหญ่เลยค่ะพี่
อ๋อ เออก็ดีก็ดีนะวิธีนี้ได้ผล
แต่ไม่รู้มันขายหมดหรือเปล่า
มันอาจจะไม่หมด
<laughs>
ข้อนี้บอกว่าถ้ารักลูกก็ให้รักคนที่ลูกรักด้วยเออฉันรักหมารักฉันก็ต้องรักหมาของฉันด้วยเหมือนอย่างนั้นนะเพราะคนที่จะเป็นคู่รักที่ดีที่สุดของลูกคือใครสักคนที่จะทำให้ลูกเนี่ยอยู่ด้วยแล้วปลอดภัยมีความรักให้กันและกันสิ่งที่เข้ามาในชีวิตนั้นก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อ่า ค่ะ
มากกว่าไม่ดีอะไรจะเกิดขึ้นให้คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะและตัวเองก็ต้องมองโลกในแง่ดีมากขึ้นกว่าเดิม เพราะนั้นเขาบอกว่าถ้าหากพ่อแม่เนี่ยพบว่า อย่างเช่นเอาง่ายๆ แฟนของลูกสักขึ้นมา
อ๋อ
สักตัวก็ไม่ได้แม่เกิดหัวโบราณก็ไม่ได้ว้ายตายแล้วสักอะไรขนาดนี้ไม่ได้ตื่น
ไอ้หนุ่มน้อยสัก
โอ้ไอ้หนุ่มรอยสักมันจะสักอะไรกันขนาดนั้นก็ไม่ได้จำเป็นว่าคนที่มีรอยสักจะเป็นคนไม่ดี
อย่าเพิ่งตัดสิน
อย่าเพิ่งไปตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นก็
อืม
คล้ายๆว่าลูกรักใครเราก็ต้องพยายามที่จะ
ใช่
รักเขาด้วย
คือว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะมีความสุขคือลูกเราแล้วก็
อย่างนั้น ใช่
ถ้าผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึกว่าเออมาอยู่กับครอบครัวนี้หรือว่าใกล้ชิดกับลูกเราแล้วดีเขาก็จะยิ่งส่งพลังดีๆอยากปกป้องผู้ชายก็อยากปกป้องผู้หญิงก็อยากดูแลลูกเราเราก็จะได้เบาแรง
แต่ข้อนี้เนี่ยนะมันย้อนกลับไปถึงตั้งแต่เริ่มแรกเลยเพราะงั้นก่อนที่ลูกจะมีแฟนเราก็จะต้องใส่หัวลูกไป
ใช่ อืม
สอนลูกไปเรื่อยๆว่าลูกควรจะเลือกยังไง
อ่า
เพราะไม่งั้นถ้าเป็นข้อนี้อย่างที่บอกลูกรักใครเราจะรักคนนู้นลูกอาจจะมองคนไม่ถูกก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ พร่ำสอนลูกมาแต่แรกว่าควรจะเลือกแบบนี้แบบนี้มาถึงตรงนี้เราไม่ต้องตกใจละนะคะ
แนะไว้เลยเป็นเพิ่มเป็นข้อศูนย์ก่อนข้อหนึ่ง
นะคะใช่ใช่
ข้ออืม
เพราะงั้นอาจจะมีรอยสักหรืออาจจะเป็นยังไงไปบ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเลวเพราะลูกได้เลือกแล้วแต่เราควรจะเป็นโค้ช
ค่ะ ใช่
อยู่ห่างๆแต่หาวิธีให้เนียนๆนะคะ
นี่ไงนี่ไงอันนี้เชื่อมต่อจากเรื่องของพี่ตั๊กเลยสไตล์ใครสไตล์มันต้องคืออะไรรู้ไหมคะพี่จะไม่บอกว่าเฮ้ยเธอแต่งตัวแบบนั้นเธอทำอย่างนั้นอย่างนี้
เฮ้ยบางทีพี่ทำเหมือนกันนะ บางทีพี่พูดเหมือนกันก็ยังคิดว่าตัวเองทำผิดบางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้ถูกเสมอไปเพราะว่าบางทีเราคุยกับคนอื่นคนอื่นบอก
ค่ะ
เพราะว่าคุณเอาตัวเองไปเปรียบคุณเอาตัวเองไปแทนเขาบางทีเขาชอบสไตล์นี้แต่คุณไม่ชอบคุณก็เลยทำไมต้องทำอย่างนี้ถูกไหมฮะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกนะเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจโดยเฉพาะเขาโตแล้วถูกไหมฮะ
อ๋อ ใช่ อืมใช่ใช่
สไตล์ใครก็สไตล์มัน
ต้องอย่าไปสนใจแต่งเนื้อแต่งตัวปล่อยเขาไปบ้างนอกจากไม่ถูกกาลเทศะ
ใช่
หรือมากับเราอะไรเงี้ยเราอาจจะเตือนหาวิธีเตือนพูดดี
ใช่ แปลกใจมากอย่างล่าสุดนั่งรถมากับพี่อ่ะไปลูกไปขึ้นรถไปเอ๊ะจะไปไหนจะไปส่งเขาที่โรงเรียนเขาจะต้องกลับไปโรงเรียน
ๆค่ะ
เดิมเขาเพื่อจะไปเอาใบแล้วก็นั่งมอง อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะน้ำตาลแต่งหน้าสไตล์ไหนเด็กรุ่นนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีกรีดอายไลเนอร์นะ เชื่อไหมเขียนอายไลเนอร์ลงมาอย่างเงี้ย พี่บอกเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ฉันไม่เคยมองเห็นว่ามันสวยตรงไหนเขาก็กด iPad เลยนี่ไงสไตล์นี้ของเกาหลีโอ้ยเกาหลีบ้าบออะไร <laughs> เราก็ขำมันก็ขำนะดุก็ดุนะคือท็อปเขามีแต่จะคนที่จะเขียนไม่เขียนให้กระดกขึ้นมาให้หน้ามันตึงขึ้น
มันเป็นตาตก ค่ะ
ไอเนี่ยดันแขนให้ตกมันเป็นเทรนด์ใหม่คุณแม่
เออ
พอมาพูดข้อนี้พี่นึกถึงตัวเองแล้วพี่เชื่อว่าแม่ทุกคนมันมีปัญหาแต่ทำยังไงให้มันยอมรับลูกให้ได้ต้องหาวิธี
เออ
ตบให้เข้าที่ให้ได้ ซึ่งวันนั้นพี่ควรจะพูดบอกลูกจ๋า มันไม่สวยเลยลูกหรือเปล่า ก็เลยบอกเข้าใจเลยนะไอ้ข้อเนี้ยที่บอกว่าถ้าพ่อแม่ไปจุกจิกจู้จี้เกินไปให้ยอมรับในสไตล์ของลูกแต่ต้องถูกกาลเทศะแล้วต้องดูแล้วงาม
เออ อืม ใช่
เขาเนี่ยนะถ้ามองแล้วเนี่ยลูกพี่เนี่ยมันก๊อปพี่มาหลายอย่างในเรื่องของเขาจะต้องแบบแต่งเนื้อแต่งตัวออกจากบ้านเขาจะต้องเสื้อผ้าหน้าผมเอ้เราก็ดูมันก็เหมือนเราเว้ย มองไปมองไปเนี่ยนะเพียงแต่ว่าพยายามประคับประคองให้ดีแล้วอะไรเหมาะอะไรควรต้องบอก
อืมใช่อันเนี้ยเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ค่ะที่จะต้องบอกเขาแต่ว่าอย่างที่บอกอะวิธีบอกวิธีเตือนเนี่ยครั้งแรกบางทีเราต้องเอ้ยดึงเอาไว้ก่อนพอเราไปใส่อารมณ์ใส่ความเห็นเรามากๆมันจะกลายเป็นเรื่องติเตียน
ใช่ สะดุ้งใช่ อันเนี้ยพี่มีชอบติเตียนอีกอันนึงเขาบอกอย่าทำเป็นพ่อดุแม่ร้ายเหมือนในละครพ่อแม่เนี่ยไม่น่าจะนะไม่ใช่ไม่อยากใช้คำว่าไม่ควรไม่น่าจะสร้างปัญหาให้ลูกเช่นการบังคับว่าลูกทำโน่นทำนี่เหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้อย่างที่พ่อแม่ต้องการเพราะว่าเอาใจของเราเนี่ยไปแทนเขา
ต้องระวัง ค่ะ ค่ะ อืม
เขาคงไม่อยากทำหรอกแต่เราเนี่ยอยากให้เขาทำเพราะว่าเราอยากทำนะฮะเพราะงั้นอย่างเช่นการกีดกันลูกเนี่ยไม่ให้ลูกใกล้ชิดกับแฟนนะไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าหึงหวงหรือไม่ชอบการเป็นส่วนตัวยังไงก็ตามแต่สิ่งที่พ่อแม่ควรจะทำก็คือ
ค่ะ อืม
ให้ความรัก
ค่ะ
ให้ความจริงใจแล้วก็ให้ คำปรึกษาแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกเขาบอกอย่าไปจุกจิกจู้จี้เกินไปพ่อแม่ก็จะเป็นบุคคลที่เขาจะนึกถึงคนแรก
เขาจะวิ่งกลับมาที่ safety zone
อืม
เรานี่แหละเป็น safety zone ของลูกใช่ไหมคะไม่จะไปทุกข์ระทมอะไรยังไงสุดท้ายก็กลับมาซบอกพ่อแม่
อืม อืม
นี่แหละเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่สร้างพื้นที่นี้ไว้ให้เป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขาเนี่ยเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาไม่กลับมาหาเราอะ
อืม
เราจะเสียใจทีหลังเนาะ
อืม ค่ะเอาละค่ะเป็นไงคะการที่มีลูกเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยนะคะหรือจะมีแฟนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ผิดเสมอไปนะคะเพราะงั้นเราเป็นพ่อแม่เราก็อย่ามองโลกในแง่ร้ายซะจนเกินไปนะคะอืม
ค่ะ ใช่สำคัญเลยค่ะ แล้วก็อย่าเอาความรู้สึกอย่างที่บอกนะคะอย่างที่พี่ตั๊กบอกว่าอย่าเอาความรู้สึกของตัวเองไปตัดสินลูกเพราะบางทีเนี่ยเราควรจะต้องเปิดความ
อืม
ทำความเข้าใจเปิดใจรับรู้รู้จักแล้วก็เรียนรู้เขามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อเขาผิดพลาดเนี่ยเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยว
อืม อืมก็แนะนำกันไปนะคะทั้งคุณนงนุชแล้วก็เผื่อไปถึงแฟนๆรายการด้วยวันนี้น่าจะได้แง่คิดที่ดีแล้วก็มุมมองที่ดีในการดูแลลูกแล้วก็ความเข้าใจในตัวของสามีมากยิ่งขึ้น
ช่วงนี้พักก่อนค่ะ
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสรุปกันนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ก็คงดูห่างๆมากกว่าดูแล้วถ้าถึงจุดที่ต้องพูดจริงๆก็ค่อยพูด
ก็ต้องบอกเขาว่าให้ช่วยพูดกับลูกหน่อยว่าต้องดูแลยังไงเพราะว่าถ้าลำพังเราคนเดียวลูกก็อาจจะไม่ฟังก็ต้องให้เขาช่วยพูด
ถ้าแฟนเป็นคนพูดน้อยนะครับก็บางทีเราก็อาจจะคุยกับแฟนว่าถึงแฟนจะไม่ค่อยพูดแต่ก็แบบถ้ามีแบบอะไรแบบที่มันเกินมาที่ลูกทำไม่ดีครับก็ให้พูดกับลูกบ้างครับ
ก็คงไม่คะยั้นคะยอให้เขาให้คำปรึกษาลูกแต่ว่าในแง่ที่เขาเป็นพ่อของลูกอย่างน้อยที่สุด ถ้าเกิดว่าลูกมีอะไรไม่สบายใจเสียใจกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยที่สุดคนเป็นพ่อก็ต้องปลอบใจได้คอยให้กำลังใจลูกสาวเนาะ
อย่างที่เราแนะนำเนี่ยเส้นผมบังภูเขาเลยนะพี่อย่างที่พี่ตั๊กบอกว่าให้กลับไปมีสร้างสัมพันธภาพกับสามีอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆที่เราลืมไป
ใช่นะคะ
ทำปุ๊บอาจจะดีขึ้นมาเลยก็ได้